กดแชร์
กด sub ให้เราด้วย สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอเค วันนี้เรามาเปิด Ichiban Kuji ที่ยูเมยะ
เมยะ
เมกะบางนา
สาขาที่เรามาเปิดคุ้นเคยประจำประจำ
มาประจำเลยค่ะ
ไว้มาเล่นบ้างนานๆมาทีหนึ่ง
อ่าวันนี้มีแขกรับเชิญครับ
อ่า
ไปครับพ่อบ้านสเตชัน
ครับสวัสดีครับ
ติดตามที่ไหนครับจะอยากเจอพ่อบ้าน
ครับผมติดตามได้ที่ช่องพ่อบ้านสเตชันนะครับเรื่องยานยนต์มอเตอร์ไซค์มีให้ดูหมดนะฮะ แล้วว่าความรู้ดีๆก็ลองติดตามดูครับผม
เอา ได
เย้
โอเค้อย่าลืมไปดูนะมีพี่โบโผล่ในนั้นแหละ ตอนนี้เราจะมาเปิดเรื่องอะไรครับน้องเหรน
Sword Art Online ค่ะ เล็งอะไรเล็งอะไร
วันนี้เรา
เล็งเล็งตัวไหนพี่โบเล็งตัวไหน
วันนี้เหรอ figure ดีครับ
figure ที่อ่ามีตัวอะไรบ้างนะอาซึนะกับตัวใหม่ด้วยภาคใหม่
เอาง่ายๆนี่มีนี่เลย
เนี่ยมันมี figure สองตัวละคร
ใช่แล้วก็มีหมอน
อืม
แต่ตอนนี้วันนี้เราต้องมี
เออ
figure กลับไปบ้าน
อยากได้หมอนอ่ะ
วันนี้นะครับ เราเปิดกันเลยครับ เดี๋ยวคนละสามใบก่อน
สามใบเองเหรอ
สามสามสาม พอเก้าใบเลิก จบจบไป
ได้ได้ได้สามใบก็สามใบมา
วันนี้งบไม่เยอะ figure ก็พอมาสักตัวหนึ่งไปเดี๋ยววันนี้เราเริ่มมาก่อนเลยอ่ะโปสการ์ดครับยื่นมอบครับอำนาจ
ค่ะ
อืม
โปสการ์ดไปเท่าไหร่นะครับน้องหลิน
โหไปละสามร้อยเก้าสิบ
จิบจิบ
โอ้ย จิ๊บจิ๊บเหรอ
จิบอ่ะมาเดี๋ยวเราเรามา เดี๋ยวเราเรามาจับกันดูเอาเราหยิบกันทีละใบแล้วเปิด
อ่ะ
ทีละใบด้วยหยิบปุ๊บเปิดปั๊บเลย
ไปเลย หยิบเปิดหยิบเปิดหยิบปุ๊บเปิดปั๊บเลยเออเนี่ยนะ
ได้ได้ได้ อ่ะนี่ก่อนเลย
อ่ะเปิดเลย
เปิดเลยเหรอ
เปิดเลยเหรอ
เออเนี่ย เอ บี จบ จบ
จะดีเหรอวะโบ
เฮ้ย
เปิดออกมาแล้วอ่ะจะคืนไม่ได้
ปืดมาเลยปืดมาเลย
H
H คือ
หูยไกลเชียว
พวงกุญแจ พวงกุญแจ
พวงกุญแจ
อ่า
โอ้โหสกายเลยลิ้นมา A B จบ
A B นะ A
A กับ B จบ
แต่ถ้าเกิดได้ C D E นี่ก็เป็นรางวัลใหญ่นะ
เออเอามาเลยมา
เอา C ได้ไหมอยากได้หมอน
อืม
H
โอ้โห เดินตามรอย
เฮ้ย เฮ้ยเอา A มาก่อนจะได้จบจบ
อ่ะ
มา
เน้นๆพี่โบ เอ้ยเปิดมา
H
โอ้โห
สาม H
ไม่แตกต่างกันนะ
เมื่อกี้สาม H เลยนะโบ
เฮ้ย ไม่เอาเฮดแล้วนะ
อยากได้ C อยากได้หมอนอ่ะ
อะไรก็ได้ที่เป็นรางวัลใหญ่อะหมอนหมอน figure ได้หมดเลย
อ่ะมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เปิดมาเป็น
อืม H
โอ้โห
เก่งแทบตาย
ลิ้น
แป๊บนึง
ลิ้นจบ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  A B แล้วคือจบแล้ว เฮ้ยทำไมหยิบได้แต่เฮดอ่ะร้านนี้โกงปะเนี่ย มามามา
หนึ่งสองอืม
H
เฮ้ย เฮ้ย
H
พี่โบความหวังอยู่ที่พี่โบ
อะไรก็ได้กูไม่ได้เฮดอะไรเนี่ยกูรู้สึกกู
สมาคมมูลค่า
เฮ้ยมันไม่มีรางวัลอื่นนอกจากเฮดเหรอ
อ่ามาเดี๋ยวเรามาดูอีกอันหนึ่งวันนี้อะไรบ้างไม่เฮดพอ
เปิดมาเลย
H
เฮ้ยเฮดรางวัลมีเยอะ
พวงกุญแจไง
เออพวงกุญแจ
เฮ้ยมึงหกเฮดแล้วนะ
H ผมกุญแจหกอันแล้วเนี่ย
โห
นี่ไง
พี่ไป
มึงเอาช่องเกลือแห่งปีมาออกเนี่ย ก็ต้อง H มันเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้อง G
จี
จี
G
จี
ยังยัง
ยัง
เป็นผ้า
เอ้ยก็ก็แตกต่างกันหน่อย
ลิ้น
เอ้ยหลินเอาข้างบนหน่อยแล้วกันหลินเล็งตรงเนี้ย
ขยับหน่อยขยับหน่อย
หลินขยับข้างบนหน่อยจากล่างมาบนบ้าง
เออ
เผื่อมันจะมีอะไรแตกต่างกันบ้าง
G
เฮ้ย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 
โบต้องได้ G นะโบรอบเนี้ย
กูต้องได้จี
เฮ้ยอะไรวะ
ต้อง G แล้วโบ
จี
G
โอ้ย
หู หูหู เหมือนกันหมดเลยทุกคนพวกเราสามคนเปิดได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ
เฮช จี
เอช เอช จีค่ะสามคนนะคะเปิดได้หมดเลย
อี อ่ะพอมาอ่ะไปมาหยิบมาคนละใบ
เอออยากได้ C อยากได้หมอนอ่ะ
บ้าไปแล้วค่ะทุกคน
อ่ะ มา H
อุ้ยไม่นะไม่นะพี่ไปเปิดมาเฮดหลินต้อง
เห็น
H
มันมี A B C D E
มีครบทุกตัวนะรอบเนี้ย แต่ได้ H กันเต็มเลยอ่ะ
F ยังไม่มีเลยหลิน A ก็ได้มาจบไป
เออเออ
เปิดเปิดเปิด
เอ้ย
G
โอ้
โอ
โอ้
้
โห
เชี่ยร้านนี้โหดว่ะ
โห โหดว่ะ
โหดว่ะ
จริงจังว่ะพี่โบ้ต้องฟิกนะ พอไปสุดท้ายแล้ว C C ก็ได้เอาหมอนก็ได้คือ พี่โบจะหล่อเลยอะ
G
ใครวะ
ไม่กูบ๊วยสุดเลยวะ ได้ G อันเดียว
จบแล้ว จบแล้ว ได้ใบเดียว
สองใบสองใบกูเอง
อ่ะให้พี่โบเลย
กูไม่ว่าพวกมึงไม่ยอมอ่ะพวกมึงไม่ได้อะไรเลยอ่ะพี่โบหยิบเองไอ้สองใบ
โบไม่ยอมเหรอโบ สองใบเลยใช่ไหม
อ่ะให้พี่โบเลยเดี๋ยวให้พี่โบ
อ่า
อ่ะให้โบเขาโซโล่เดี่ยวไป
คือเจ็บจะได้รู้สึกว่าผิดก็ผิดที่ตัวเราคนเดียว
เฮดอีกแล้วอ่ะ
วายล่ะขอเหอะสิบสี่ใบ
นะ subscribe พี่โบทีนะครับ ท้ายใบนี้
F
F
โอ้ดีขึ้นไม่ดีขึ้น
Standee
standee
โอ
โอ้ยต้องใหญ่มากเลยโบ
้ รู้สึกไงบ้างคะ
ทำไมช่วงนี้มันดวงหมดอ่ะ
ชิงโชคไปหมดแล้ว
เล่นเล่นเล่น หมดมากี่รอบแล้ว
โอ้สามคลิปสามคลิปแล้วสามคลิปแล้ว
สามคลิปติดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรางวัลที่ได้มาเป็นไรไป
สามคลิป
เอาล่ะเราจบกันแล้วนะครับ
ค่ะ
กันทั้งหมดสิบสี่ใบ
โอ้โหเยอะ
อันนี้สองใบสุดท้ายพี่โบเจ็บเองจะได้ไม่ต้องแบบความรู้สึกผิดจะได้ไม่ต้องกับใคร
ใช่
Okay.
คลิปนี้ยังไงคะ
เจ๊งครับสิบสี่ใบเจ๊งทำไมไม่เล่นต่อเพราะว่าอันนี้บอกก่อนทำไมไม่เล่นต่อเพราะว่าอัตราส่วนเฮดเนี่ยมี
โอ้
เออ
ทั้งหมดสี่สิบใบ
ใช่เฮดมีสี่สิบใบแล้วเรา
ใบใช่
อ่าคือเรา
เหมือนกับเปิดกระดานเลยนะ
ถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆก็คงได้เหมากระดานนะครับมันไม่ใช่คลิปอิชิบังแล้วครับกลายเป็นคลิปเหมากระดานครับโอเคก็วันนี้ประมาณนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
ก็
อืม
ตอนนี้ก็พวงกุญแจก็ได้กันไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดอันอ่าของหลินได้อะไร
แปดอันมั้ง
แต่ปกแข็งก็จะได้มาห้า
กี่อัน อ่าห้าแล้วของ
อ่าแล้วก็มี standee มาอันหนึ่ง
อ่า
อ่าโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับโอเคตอนหน้าไปเลยมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับบ๊ายบ
ับอ่า
บ๊ายบาย
าย